อัปเดตตลาดคริปโต fed ลดดอกเบี้ย เศรษฐกิจสหรัฐเปราะบาง เศรษฐกิจจีนล่ม Elon มัสก์ปลุก เอ ไอ สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนพันคริปโตทุกท่าน กลับมาเจอกับผมตั้มในช่อง Bitcoin ลงทุนบอย ที่เดียวกับข่าวสารวงการ Bitcoin และคริปโตแบบ Exclusive ร้อนก่อนใคร แน่นอนว่าวันนี้ผมไม่พลาดที่จะขนข่าวเด็ดข่าวใหญ่ ข่าวสะเทือนวงการมาอัปเดตให้เพื่อนๆแบบจัดเต็มกระชับไม่มียืด ทั้งเรื่องเศรษฐกิจการเงินระดับโลก และที่ขาดไม่ได้เลยคือ Bitcoin ของพวกเรา บอกเลยว่าคลิปนี้พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ใครอยากเทรดแบบรู้ทันต้องดูให้จบครับ แต่ก่อนจะไปลุยกันนั้นเนี่ยผมขอเตือนไว้ก่อนว่าวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้เท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้นำหรือคำแนะนำในด้านการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะข้อมูลแรกนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐอเมริกานะครับที่ ในเดือนสิงหาคมนะที่เพิ่งจะมีการประกาศออกมาเมื่อคืนนี้ออกมาสูงกว่าที่คาดการเอาไว้เล็กน้อยที่ระดับ สี่สิบเจ็ดจุดสอง แม้จะดูเหมือนฟื้นตัวขึ้นจากเดือนก่อนหน้านี้แต่ก็ยังต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ นะครับซึ่งเป็นเส้นแบ่งสำคัญนะที่บ่งชี้ถึงภาวะหดตัวของภาคการผลิตของค่าของภาคการผลิตนะเป็นเดือนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะในรอบ ยี่สิบสอง เดือน หลายคนอาจสงสัยว่า ไอ เอส เอ็ม พี เอ็ม ไอ คืออะไรนะครับมันคือดัชนีชี้วัดความเชื่อมั่นของผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อในภาคการผลิตของสหรัฐอเมริกาเป็นเหมือนกับเทอร์โมมิเตอร์นะครับวัดอุณหภูมิเศรษฐกิจถ้าตัวเลขสูงกว่า ห้าสิบ แปลว่าเศรษฐกิจกำลังเติบโตถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ แปลว่าเศรษฐกิจกำลังชะลอตัวและการที่ตัว ไอ เอส เอ็ม พี เอ็ม ไอ ยังคงต่ำกว่า ห้าสิบ ก็สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงเปราะบางนะครับแม้ fed จะพยายาม ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับดูเหมือนว่าเดิมพันนะใน เว็บ Polymaker นั้นเนี่ย แพลตฟอร์ม การทำนายแบบ Decentralized จะมองต่างออกไปนะพวกเขากลับเชื่อว่า fed นะครับจะมีการปรับลดดอกเบี้ยนะครับในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งหน้าโดยมีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ fed จะลดดอกเบี้ย ลงมา ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดดอกเบี้ยอีกศูนย์ ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรทำให้นักลงทุนใน Polymaker มั่นใจขนาดนั้นนะเหตุผลหลักๆเลยก็คือเงินเฟ้อของสหรัฐเริ่มชะลอตัวลงนะบวกกับตลาดแรงงานที่เริ่มอ่อนแอซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าเฟดอาจจะต้องปรับลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าเฟดลดดอกเบี้ยจริงนั้นเนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อตลาดคริปโตอย่างมากเพราะจะทำให้สภาพคล่องในตลาดเพิ่มขึ้นนะครับนักลงทุนมีเงินทุนมากขึ้นและ Bitcoin และคริปโตของเรานั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะพุ่งทะยานขึ้นไปได้นะครับ แต่ในขณะที่เฟดกำลังชั่งใจเรื่องลดดอกเบี้ยนะธนาคารกลางนะครับของทางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ กับส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับโดยผู้ว่าการ บี โอ เจ นั้นเนี่ยก็ยืนยันนะว่า บี โอ เจ พร้อมขึ้นดอกเบี้ยต่อถ้าเศรษฐกิจและเงินเฟ้อ เป็นไปตามที่คาดไว้นะครับ ข่าวนี้ทำเอาตลาดคริปโตสะเทือนเล็กน้อยนะเพราะการขึ้นดอกเบี้ยของ บี โอ เจ อาจทำให้เงินเยนแข็งค่าขึ้นนักและนักลงทุนอาจเทขายสินทรัพย์เสี่ยงนะครับรวมถึง Bitcoin ในนั้นด้วยเนี่ยเพื่อที่จะนำเงินเยนกลับประเทศนะการขึ้นดอกเบี้ยของ บี โอ เจ สวนทางกับเฟดนะครับอาจสร้างความผันผวนในตลาดการเงินโลก และแน่นอนว่าส่งผลจะส่งผลกระทบนะต่อตลาดคริปโตเช่นกันนะก็จะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ ข้ามฝั่งมาดูที่ทางจีนกันบ้างนะ เศรษฐกิจเอเศรษฐกิจจีนเองนั้นเนี่ยก็กำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่นะครับนั่นก็คือวิกฤต อสังหาริมทรัพย์นะครับจากข้อมูลของไม ไมเคนนั้นเนี่ยพบว่าหลายเมืองในจีนได้รับผลกระทบอย่างหนักนะโดยเฉพาะเมือง จูไห่นะที่เคยเป็นเมืองเศรษฐกิจดาวรุ่งนะครับกลับร่วงลงมาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จากปัญหาฟองสบู่อสังหาที่แตกนะครับ วิกฤตอสังหาจีนไม่ใช่แค่เรื่องภายในประเทศนะแต่มันก็ ส่งผลกระทบนะต่อเศรษฐกิจโลก อย่างแน่นอนด้วยนะเพราะจีนเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของโลกนะครับนอกจากนี้สงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกา ก็ส่งผลกระทบต่อเมืองตงกวนนะครับซึ่งเป็นฐานการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ ทำให้ตงกวนร่วงลงมาอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สงครามการค้าระหว่างสองมหาอำนาจสร้างความไม่แน่นอนให้กับเศรษฐกิจโลกและเป็นปัจจัยเสี่ยงที่นักลงทุนเองก็ยังต้องจับตามองอยู่ด้วยนะครับ แต่แม้เศรษฐกิจโลกจะผันผวนนะแต่ Bitcoin ของเรานั้นเนี่ยยังคงแข็งแกร่งนะครับข้อมูลจาก Bitfinex เผยว่านักลงทุนสถาบันยังเปิด Long Position Bitcoin อย่างต่อเนื่องนะโดยไม่สนใจกระแสข่าวเชิงลบนะครับ นี่ก็แสดงให้เห็นนะว่านักลงทุนสถาบันนั้นเนี่ยยังคงเชื่อมั่นนะในศักยภาพของ Bitcoin ในระยะยาวอยู่ด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนั้นเนี่ยยังมีข่าวดีนะเมื่อดูเหมือนว่าจะมีวาฬนะหรือว่า นักลงทุนรายใหญ่นะทุ่มเงินนะกว่าประมาณ สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐซื้อ Bitcoin เพิ่มเข้าไปใน wallet ของพวกเขานะครับ ซึ่งพวกเขามี Bitcoin ครอบครองมากกว่า ห้าร้อยยี่สิบสาม ล้าน มูลค่า ห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วนะ การเข้าซื้อ Bitcoin ครั้งใหญ่ของวานเป็นสัญญาณบวกบ่งชี้ว่า Bitcoin ยังคงเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่น่าลงทุนอยู่นะครับ และที่สำคัญ ตัวเครือข่าย Bitcoin นะ หรือว่าตัว Hash Rate นั้นเนี่ยล่าสุด ก็ซึ่งสะท้อนถึงกำลังขุดของ Bitcoin นะครับ ก็พุ่งทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยนะ Hash Rate ที่สูงขึ้นนั้นเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือของเครือข่าย Bitcoin ด้วยนะครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยก็คือ Bitcoin นั้นเนี่ยยังคงครองแชมป์ในด้านมูลค่าธุรกรรมรวมนะแซงหน้า Visa และ Master Mastercard นะไปอย่างขาดลอยแล้วนะ นี่ก็แสดงให้เห็นนะว่า Bitcoin ก็กำลังได้รับความนิยมนะและ ถูกนำไปใช้งานจริงนะมากขึ้นทั่วโลกด้วยนะ ปิดท้ายกันที่ข่าวของทาง Elon มัสก์นะครับเจ้าพ่อแห่งวงการเทคโนโลยีนะครับ ล่าสุดบริษัท เอ็กซ์ เอ ไอ ของเขานั้นเนี่ยได้เปิดตัว Colossus นะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกนะเพื่อใช้ในการพัฒนา เอ ไอ โดย Colossus นั้นเนี่ยใช้ จี พี ยู ของ NVIDIA นะครับมากถึง หนึ่งแสน ตัวนะและมีแผนจะเพิ่มเป็น สองแสน ตัวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าด้วยนะครับ การเปิดตัว Colossus ของ Elon Musk ถือเป็นก้าวกระโดดสำคัญนะของวงการ เอ ไอ นะครับและอาจส่งผลกระทบต่อวงการคริปโตด้วยในอนาคตนะครับ ไม่ใช่แค่ Elon Musk เองนะที่ตื่นเต้นนะครับกับ Colossus ตรงตัวนี้นะครับทาง Cathie Wood นะนักลงทุนชื่อดังนะครับและ ซี อี โอ ของ ARK Invest ก็ออกมาแสดงความยินดีกับความสำเร็จของ เอ็กซ์ เอ ไอ พร้อมกับบอกไว้ว่าพร้อมกับบอกใบ้นะว่าจะอาจจะมีข่าวใหญ่เกี่ยวกับ Colossus ออกมาอีกแน่นอนนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะว่า Colossus นั้นเนี่ยจะส่งผลต่อคริปโตยังไงบ้างนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั้นเนี่ยก็ มองว่ามีหลายมุมมองเช่นกันนะ เอ ไอ พัฒนา DeFi นะครับ Colossus อาจจะถูกใช้พัฒนา เอ ไอ นะครับที่ช่วยในการบริหารจัดการ DeFi ให้มีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและเข้าถึงผู้ใช้งานมากขึ้นนะครับ และ Colossus เนี่ยอาจจะถูกใช้พัฒนา เอ ไอ ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะการคาดการณ์ราคาของคริปโตเคอเรนซีได้แม่นยำแม่นยำมากขึ้นนะอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการเทรดไปตลอดกาลเลยก็ได้นะครับ หรือ เอ ไอ สร้างบล็อกเชนใหม่นะ Colossus อาจจะถูกใช้ในการพัฒนาบล็อกเชนรุ่นใหม่นะเพื่อให้มีความเร็วปลอดภัยและประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับข่าวสารในวงการคริปโตในวันนี้บอกเลยว่าเดือดทุกประเด็นนะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกับข้อมูลที่แชร์กันวันนี้นั่นเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกช่องได้เลยนะครับและขอบคุณเพื่อนๆนะที่ส่ง Super Thanks มาให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ